น้ำเงิน มาต่อยกที่สองนะครับ คู่นี้5ยก2พัก2ตอนนี้ทางด้านมุกสยามก็พยายามที่จะสร้างสรรค์เปิดเกมให้กับตัวเองให้ได้ โอ้ยแข้งขวานะครับเพชรจิตรา เพชรจิตราอย่าช้าลูกอย่าช้าโอ้ย เพราะหมัดขวาเข้าไปแล้วทางด้านเพชรจิตรามุกสยามขยับเข้ามาใหม่โอ้ยเตะขวาเตะขวามุกสยามโอ้โหแข้งขวาเหมือนกันทางด้านเพชรจิตรา พยายามไม่ให้ทางด้านมุกสยามกินง่ายๆ โต้ได้ต้องโต้เติมได้ต้องเติมเสริมได้ต้องใส่ เติมเข้าไปลูกเติมเข้าไปจี้เข้าไปจีบยันเอาไว้แต่ว่าทำลายจังหวะ ทำลายจังหวะการเดินของทางด้านมุกสยามเหมือนกันทางด้านเพชรจิตราโอ้ยแข้งซ้ายตัดหน้า ตวัดขึ้นไปทางด้านเพชรจิตรานี่โอ้มุกสยามก็ที่พยายามที่จะเปิดเกมให้กับตัวเองให้ได้ทางด้านมุกสยาม มาแล้วง้างขวานะครับโอ้ยง้างขวาตัดล่างแล้วก็ต่อยบนจังหวะ